สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูพิตาลนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยเล่มสีชมพูขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดแบบฝึกหัดนะคะไปหน้าที่ 40 ค่ะ วันนี้นะคะในแบบฝึกหัดเนี่ยก็จะเป็นการทบทวนสระทั้งหมดนะคะ มีสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอูนะคะ โดยที่จะมีประโยคมาให้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเลือกคำในตารางในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มาเติมคำนะคะ ให้สมบูรณ์ให้ถูกต้องนะคะ ไปดูประโยคที่1กันเลยค่ะ ประโยคที่1มีอยู่ว่า ชออางอช้าง ช้างโทช้าง มออีมี ช้างมี ลูกดูคำที่คุณครูให้มาสิคะในช่องสี่เหลี่ยม ช้างน่าจะมีอะไร มีงา มีมะลิ มียุ มีทู มีดาว หรือมีปีก เก่งมากค่ะ ช้างมีงานะลูกนะ เติมคำว่างออางาได้เลยค่ะ ดูตามตัวอย่างของครูพิตาลได้เลยนะคะ ไปดูประโยคที่2ค่ะ ปรอาปลา ปลาอะไรลูก ปลามะลิ ปลายุ ปลาทู ปลาปีก หรือปลาดาว ปลาทูอยู่ในทะเลค่ะ เติมคำว่าทออูทูลงไปเลยค่ะ ประโยคที่3นะคะ ลมพัดแรง เรียกว่าพา เก่งมากค่ะ พายุลูก เติมยออุยุลงไปเลยค่ะ ประโยคที่4นะคะ ดออกอดอก ดอกอะไรคะ มีสีขาว ดอกมะลิ เก่งมากค่ะ ลูกเติมคำว่ามออะมะ ลออิลิ ลงไปได้เลยค่ะ ทันไหมคะเด็กๆ ประโยคที่5นะคะ บอโอนอบน ทอองอทอง ทองโทท้อง ฟออาฟา ฟาโทฟ้า บนท้องฟ้า มออี มี มีอะไรคะเด็กๆ ดออาวอ ดาว ลูกเติมคำว่าดาวลงไปได้เลยค่ะ ประโยคสุดท้ายนะคะ นออกกอนก ปอเอะนอเป็น สออะดอสัตว์ นกเป็นสัตว์อะไรคะ ปออีกอ ปีก นกเป็นสัตว์ปีก ลูกเติมคำว่าปีกลงไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขียนชื่อด้านล่างให้คุณครูด้วยนะคะ ก่อนเก็บนะคะ ลูกฝึกอ่านประโยคอีกหนึ่งรอบนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่นะลูกนะ แล้วพบกันใหม่กับครูพิตาลในวันจันทร์ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ